สวัสดีครับสำหรับทริปนี้ยังต่อเนื่องจากตอนที่เราไปดูงานแห่เทียนพรรษาที่จังหวัดอุบลราชธานีนะครับและตอนนี้เรามีโอกาสที่จะข้ามไปสปป.ลาวนะครับ3 ปีที่มีการปิดประเทศเนื่องจากสถานการณ์โรคโควิดเราไปสำรวจเส้นทางดูไหมครับว่าบ้านเมืองธรรมชาติทุกอย่างเนี่ยจะกลับมาฟื้นฟูสวยงามเหมือนเดิมหรือยัง ตอนนี้ผมก็อยู่ด่านช่องเม็กนะครับเพราะว่าวันนี้จะมีโอกาสได้ไปต่างประเทศในรอบ3 ปีตั้งแต่โควิดมาเยี่ยมเนี่ยครับสวัสดีครับพี่วิสกี้ครับ
สวัสดีครับพี่หนุ่ม <laughs> ใช่ครับวันนี้เราอยู่ที่ด่านพรมแดนช่องเม็กนะครับอำเภอสิรินธรจังหวัดอุบลราชธานี
สวัสดีครับ วันนี้จะพาไปโกอินเตอร์พี่ ก็คือข้ามไปเที่ยวประเทศสปป.
ถูกต้องครับ
ลาว อ้าวแล้วนี่พาน้องสาวมาด้วยเหรอพี่
อันนี้เป็นกรุ๊ปทัวร์
แล้วครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
<laughs> เป็นกรุ๊ปทัวร์นะครับมีคณะทัวร์คนไทยที่จะเดินทางไปด้วยนะครับนี่ก็จะเป็นมัคคุเทศก์ท้องถิ่นหลายท่านนะครับวันนี้ได้พบกัน
ครับ ข้ามฝั่งนี้แล้วจะไปเจอที่เมืองไหนของสปป.ลาวครับพี่
ก็จะเป็นเมืองแรกก็จะเป็นนครปากเซ
ครับ
นะครับนครปากเซแล้วก็เป็นเมืองหลวงเก่าจำปาสักนะครับซึ่งอยู่ลาวใต้นะฮะเป็นเดี๋ยวเราจะเข้าไปชมกันนะตอนนี้ก็มีที่การเข้าเมืองเล็กน้อยนะครับโดยใช้
ครับ ได้ครับ โอเค
ถ้าท่านมีหนังสือเดินทางมีใบฉีดวัคซีนนะฮะหรือจะเป็นสำเนาการฉีดวัคซีนก็ได้นะครับ
ครับ
ใช้อย่างน้อยก็ต้องมีบัตรประจำตัวประชาชนนะครับก็สามารถผ่านแดนชั่วคราวได้แต่ใช้หนังสือเดินทางเนี่ยก็จะเดินทางได้สะดวกทะลุไปได้หลายเมือง
โอเคครับ ตื่นเต้นตื่นเต้น ไม่ได้ไปต่างประเทศมาเกือบ3 ปี ผมเองเพิ่งเคยมาสปป.ลาวที่จะต้องมาที่ด่านช่องเม็กนะครับเวลาจะข้ามไปลาวเนี่ยครับง่ายมากเลยก็คือเราเดินลงบันไดเรื่อยๆนะครับแล้วก็จะมีอุโมงค์ใต้ดินนะครับเดินตามอุโมงค์เนี่ยครับไปเรื่อยๆนะครับระยะทางเนี่ยผมว่าน่าจะประมาณสัก200 เมตรอะไรประมาณนี้มั้งนะครับพอไปขึ้นฝั่งตรงข้ามก็เป็นสปป.ลาวแล้ว เราแค่เดินตามอุโมงค์มาทางใต้ดินเนี่ยพอไปโผล่ปุ๊บก็เจออีกประเทศหนึ่งเลย ปกติเคยไปแต่ทางด้านเวียงจันทร์ก็คือเราไปที่จังหวัดหนองคาย ข้ามแม่น้ำโขงโดยใช้สะพานมิตรภาพไทยลาว ภาพจำก็เลยยังติดว่าเวลามาที่ช่องเม็กเนี่ยเดี๋ยวจะต้องมีการข้ามแม่น้ำโขงซึ่งเป็นพรมแดนจะต้องมีสะพานข้ามเหมือนที่เราเคยข้ามนะครับ แต่ปรากฏว่าไม่ใช่ครับ นี่ด้านหลังผมก็เป็นประเทศไทยแล้วนะครับ เมื่อกี้ที่เราเดินผ่านอุโมงค์ก็เป็นอุโมงค์ระหว่างตรวจคนเข้าเมืองฝั่งไทยเพื่อที่จะลอดมา ฝั่งที่สปป.ลาวนะครับพี่วิสกี้กำลังแลกเงินหูเห็นแกเอามาต้อง6 ล้านเนี่ย รวยกันเลยครับเป็นเศรษฐีกันเลยก็วันนี้แหละเหมือนรางวัลที่1เลยนะ
พี่หนุ่มคะวันนี้พี่หนุ่มสนใจจะไปเที่ยวที่ไหนเป็นพิเศษไหมคะ
ก็ในเบื้องต้นนะวันนี้อากาศดีเรากำลังเดินทางเข้านครปากเซนะครับเดี๋ยวก็จะขออนุญาตแวะเพื่อบันทึกบรรยากาศ โดยรอบของนครปากเซจากมุมมองของภูสะเหล่านะขึ้นไปที่วัดแล้วก็เราจะถ่ายภาพลงมาด้านล่างจะเห็นสะพานที่เชื่อมนะฮะแม่น้ำโขงนะเป็นสะพาน
อ่า
สะพาน
เชื่อมฝั่งลาวกับฝั่งลาวนะครับ
มิตรภาพลาวญี่ปุ่น
มองเห็นปากแม่น้ำเซ
ทริปนี้เราจะ
นะครับ
อันดับแรกเราจะพาไปชมวิวก่อนใช่ไหมคะ
ชมวิวเมือง
ชมวิวเมืองก่อน
นครปากเซ
อยู่เมืองปากเซจากนั้นก็
เป็นวิว 360 องศาเลยนะคะ ถ้าเป็นท้องถิ่นที่เราไปปากเซถ้าพลาดไม่ได้ ไปทานเฝอกันดีไหมคะ เฝอลาว <laughs> อร่อยค่ะ
ก็เป็นอาหาร
อร่อยเออ
เป็น อาหารที่ผสมผสานนะฮะทางวัฒนธรรมจาก
อืม
เวียดนาม
เมื่อกี้เรานั่งรถเพลินๆจากด่านชายแดนมานะครับใช้เวลาประมาณผมว่า40กว่ากิโลเนี่ยก็จะเป็นจุดแรกที่เราจะมาสัมผัสที่จำปาสักแล้วนะครับเมื่อกี้ฟังตำนานมาแล้วหลับไป3ตื่นแล้วเขาเล่าตำนานให้ฟังอย่างยาวเลยก็เนี่ย ตื่นมาบ้างก็จับได้ใจความก็คือจบพอดีนะครับถึงพอดีนะครับวันนี้สวยมากครับเป็นจุดที่มองวิวเห็นแม่น้ำโขงแล้วก็แม่น้ำปากเซเนาะปากเซที่ก็อยู่ข้างล่างเดี๋ยวเรามาไหว้พระเพื่อเป็นสิริมงคลก่อนนะไปไหนมาไหนก็ต้อง ไหว้พระเอาฤกษ์เอาชัยก่อนนี่เพิ่งเป็นวันแรกนะเป็นจุดแรกมานะครับ
ตอนนี้เราจะขึ้นไปไหว้พระข้างบนโบสถ์นะคะ
ครับ
อันนี้ถ้าเป็นลาวเขาเรียกว่าสิม
เรียกว่าอะไรนะ
สิม
สิม
ค่ะ ข้างบนก็จะมีวัดพระแก้วมรกต
ดูเงียบสงบจังเลยครับ ขออนุญาตถอดรองเท้าก่อน
นะคะแบบจำลอง
เดี๋ยวเราค่อยคุยดีกว่านะมีพระอยู่เขาน่าจะต้องสงบหน่อย เดี๋ยวไหว้พระก่อน
จุดนี้นะคะเราจะมองเห็น สองฝั่งแม่น้ำโขงฝั่งนี้เราจะอยู่ที่เมืองโพนทองแล้วถ้าเกิดข้ามแม่น้ำโขงไปฝั่งนู้นจะเป็น เมืองปากเซ ว่าตอนนี้เราจะข้ามระหว่างสองเมือง ภูเขาที่เห็นด้านหน้านี้นะคะ ที่ปูเป้เล่าให้ฟังแล้วพี่หนุ่มนอนหลับนะคะนั่นจะเป็นภูเท้าบาเจียง
แหมเน้นตรงพี่หนุ่มนอนหลับเนี่ยนะ
ใช่ค่ะ
แหมพี่ก็ล้อเล่นฟังอยู่ฟังอยู่
นั่นจะเป็นภูเขาเท้าบาเจียงอันนี้เป็นเมืองปากเซค่ะ สะพานที่เห็นนี้จะเป็นสะพานข้ามแม่น้ำโขงที่ยาวที่สุดเป็นสะพานลาวญี่ปุ่นนะคะก็คือสะพานมิตรภาพลาวญี่ปุ่นทำไมเป็นสะพานมิตรภาพลาวญี่ปุ่น เพราะว่าญี่ปุ่นสร้างให้ประเทศลาวนะคะถึงได้เรียกว่าลาวญี่ปุ่นปกติเราจะเห็นเฉพาะมิตรภาพไทยลาวใช่ไหมคะ
ดูมันยาวมากเลยนะยาวกว่าฝั่งแถวหนองคายไหมฮะ
ใช่ยาว 1,280 เมตร
โอ้ กิโลกว่าเนาะ
นะคะเป็นกิโลกว่าค่ะ
ครับ
เป็นจุดที่แม่น้ำโขง ทั้งใหญ่ทั้งยาวอยู่ตรงนี้แหละค่ะ
มื้อนี้ก็พามาทานอาหารท้องถิ่นจริงๆนะ
ท้องถิ่นแล้วนี่คือกองอะไรอะพี่
นี่เป็นกองฟืนที่ใช้เป็นเชื้อเพลิงในการทำอาหาร
อ้าวแล้วเขาไม่ใช้แก๊สเหรอ
ไม่ละครับตัวนี้ก็ใช้มานานเป็นเจ้าดั้งเดิมไม่ต้องบอกว่าเป็นเจ้าเก่า <laughs> ใช่ครับ
อ๋อนี่ นะ นี่ประเทศไทยกำลังจะเลียนแบบเนี่ย
อันนี้เดิมเป็นโรงภาพยนตร์โรงหนังท่าหิน
ครับ
นะก็ฉายรูปเงาหรือว่าฉายภาพยนตร์นะครับ นี่ก็มีเป็น เชื้อสายเวียดนาม
ครับ
นะครับเขาทำเป็นหมี่เหลืองรสชาติอร่อยนะครับอร่อยมากๆเลยอันนี้ก็ถือว่าเป็นรุ่นที่2นะ
อืม ฮะ
ทำมาตั้งแต่คุณแม่นะครับอันนี้รุ่นที่2รุ่นที่3ตอนนี้ก็ไปเปิดสาขาอยู่ที่เวียงจันทร์
ความเด่นของเขาก็คือเขาเป็นบะหมี่น้ำแต่เขาใช้ไม้ฟืนในการที่จะเป็น
บะหมี่น้ำทำเองเป็นบะหมี่เหลืองนะครับแล้วก็น้ำซุปนี่ก็เข้มข้นกลมกล่อมตามแบบฉบับของเวียด
โอ้นี่ ได้กลิ่นอะไรมันนะ
อร่อยมากครับ
ครับ
เดี๋ยวเราจะทดลองกันนะ
ได้เดี๋ยวพี่สั่งให้ผมนะผมสั่งไม่ถูกนะ
ได้
เดี๋ยวผมไปเก็บภาพเลยกัน สำหรับมื้อแรกที่ลาวเราก็อิ่มอร่อยไปที่ร้านหมี่ของแม่น้อยนะครับโรงหนังเก่าท่าหินปากเซนะครับซึ่งร้านนี้เวลากินก็บะหมี่เขาอร่อยจริงครับพริกเนี่ยต้องใส่ดีๆนะเผ็ดมากๆเลย แล้วก็ของหวานนี่โอเคเลยนะครับแต่เราต้องเก็บท้องไว้กินอย่างอื่นอีกต้องไปอีกหลายที่นะครับนี่เพิ่งมื้อแรกวันแรกเองเดี๋ยวตามมานะครับไปไหนก็ยังไม่รู้หรอกครับแล้วแต่เขาจะพาไป สำหรับคืนแรกที่พักปากเซนะครับผมได้พักที่โรงแรมจำปาสักแกรนด์นะครับโรงแรมนี้จะวิวสวยมากเลยครับจะอยู่ตรงข้ามกับวัดภูสะเหล่าที่เมื่อเช้าเราไปไหว้แล้วถ่ายวิวสวยๆมาครับโรงแรมนี้นะครับจะติดแม่น้ำโขงเลย เราแวะเข้าไปดูห้องก่อนดีกว่าครับชักจะตื่นเต้นกับห้องที่นี่ซะแล้วเดี๋ยวเอาของไปเก็บแป๊บนึงแล้วก็เดี๋ยวเราค่อยออกไปเที่ยวกันต่อนะครับ ห้องนี้วิวเป็นไงครับ
วิวนี้นะคะจะเป็น 360 องศาเลยนะคะนี่
อ๋อ โห
จะเป็นห้องสูตรริเวอร์วิวสวยๆสวย
น่าจะวิวสวยที่สุดในโรงแรมแล้วใช่ไหมครับอันนี้เป็นห้องสูทเหรอ
สวยที่สุดในโรงแรมเลยค่ะ เป็นห้องสูตรจ้ะ
อ๋อ อ๋อ ห้องนอนจะอยู่ด้านใน อันนี้ก็จะเป็นนั่น
เลย
ขอไปดูในห้องนอนหน่อยครับ
ได้เจ้า นี่จะเป็นห้องเตียงใหญ่ห้องสูตร ริเวอร์วิวของเฮาวิวงามๆเห็นได้ทั้งวิวทางด้านนี้
ครับ แสดงว่าห้องเนี้ยเราจะเห็นวิวสองด้านเลย
ใช่แล้วค่ะ
อันนี้เป็นด้านเมืองใช่ไหมฮะแล้วก็อันนี้ก็เป็นด้านแม่น้ำโขงกับวัดภูสละใช่ปะ
แม่นละจ้ะ พูดสละโอ
ภูสละภูสละอ่ะเดี๋ยวขอดูวิวด้านนี้หน่อย
ได้เลยเจ้า
ไปดูวิวหน่อยครับ
นี่จะเห็นเป็นวิวตัวเมืองแล้วก็วิวแม่น้ำโขงเนาะจ้ะเนาะ
โอ้วิว ใช่ครับ อ๋อคล้ายๆห้องที่เราไปดูตอนแรกอะนะ แต่อันนี้คือจะได้เปรียบตรงที่
แม่นละจ้ะ ตัวนี้จะได้เปรียบได้เห็นทั้งสองหลานเลยจ้ะจะเห็นวิวแม่น้ำโขงแล้วก็เห็นวิวตัวเมืองนำ
เมื่อกี้นี่พี่ ไปดูห้องนี่ผมไม่อยากออกไปไหนเลยนะ ความจริงถ้าไม่เกรงใจพี่นี่ผมนอนแล้วนะ
นี่เย็นเฉียบ
สวยมากเลยอ่ะ สวยห้องสวยสวยใช่ไหมคนพาไปดูห้องก็สวยสวย
โดยเฉพาะคนพาไปดูห้อง
บรรยากาศ
นั่นน่ะเด้
แน่นอนเลย
ก็ได้เนาะ
เออนี่แบบจริงๆนี่ถ้าไม่เกรงใจนี่ผมอาบน้ำนอนไม่เปลี่ยนกำหนดการละ
ห้องสวยบรรยากาศก็ได้
เจ้าหน้าที่โรงแรมคนนี้ก็คือเป็นครั้งแรกนะ
ฮะ
ที่เขามาช่วยแนะนำโรงแรมว่าแกจะขี้อายหน่อยนะครับนี่
อ่า ได้ได้แล้วเดี๋ยวเราไปไหนกันต่อครับ
น่ารัก น่ารัก
ก็เดี๋ยวพวกเราจะไปที่ มรดกโลกนะเป็น World Heritage ก็คือ ปราสาทหินวัดพู
ครับ
ใช่ค่ะ
นะครับอยู่ที่เมืองเก่า จำปาสัก
จำปาสัก
โอเค ได้ครับจะได้รีบเที่ยวรีบกลับมานอน
ออมแรงไว้เดี๋ยวเรา
ห่วงห้องมากเลยตอนนี้ไม่อยากมาเลย
ห่วงห้องมากนะโอ้
ขึ้นไปสูงไหม
ก็
สูงค่ะ สูง พวกสูงค่ะ
<laughs> ก
ตัวที่มันชันจริงๆนะ77ขั้น
็
เดี๋ยวพอขึ้นไปแล้วเรานับขั้นบันไดดู
อ๋อ
แต่ตอนนี้มันก็จะเป็นขึ้นไปเรื่อยๆ ก็หลายขั้นก่อนที่จะเป็นตัวที่ชันที่สุดนะ 77ขั้น
นี่ นี่ มาจนเบื่อแล้วใช่ไหม
มาเรื่อยๆค่ะมาเรื่อยๆก่อนโควิดมาเรื่อยๆค่ะ
เออแล้วพี่วิกกี้นี่ก็หลายครั้ง
ก็มาครั้งแรกครับ
<laughs> ครั้งแรกของเดือนนี้ ของการหลัง
ครั้งแรกของ3 ปีนี้
ของ 3 ปีนี้เป็นครั้งแรกโดนป้ายยา
นี่แหละค่ะสาเหตุที่ว่าทำไมพี่วิสกี้ถึงได้มาครั้งแรก ถ้าพี่หนุ่มไม่มาพี่กี้ไม่ขึ้นมานะนี่
โอ้
มาบ่อยมาบ่อยแต่อยู่ตรงร้านกับข้าว
ไฟ
ได้
บังคับไฟบังคับ
นั่งกินปิ้งปลา
เดี๋ยวเราวันนี้เราจะมาดูว่าพี่วิสกี้จะขึ้นไปถึงยอดไหม
เตรียมหามพี่ด้วยแล้วกัน
ครับโบราณสถานนะเป็นมรดกโลกนะครับ World Heritage อยู่ที่ เมืองเก่าจำปาสัก ปราสาทหินวัดพู เราก็เดินผ่าน โบราณสถานนะครับมีเสานางเรียงเพื่อเป็นแนวทางขึ้นไปสู่ เรียกว่ามีรูปสักการะด้านบนนะครับเป็น อาคาร ปราสาทหินโบราณนะครับ ก็เดินพอได้ กำลังพอสมควรนะฮะ
ผมว่ามันน่าจะเอาเรื่องเหมือนกันนะถ้าดูจากสีหน้าแต่ละคนแล้วนี่
เอาเรื่องเหมือนกัน
นะดูสีหน้าแต่ละคนแล้วโดยเฉพาะพี่เนี่ยพี่วิสกี้นี่น่าจะ
ไหวอยู่ไหวอยู่ไหวอยู่
ทางเดินสะดวกสบายแยกเป็น3ส่วนนะคะส่วนนี้ก็ถือว่าเป็นทางเรียบก็เดินสะดวกสบายอีกระดับหนึ่งพอขึ้นไปอีกสักนิดหนึ่งเราก็จะ
ครับ จะไม่สะด
ตาม step
วกสบายแล้วใช่ไหม
จะไม่สะดวกนิดหน่อยค่ะนิดหน่อยจะเป็น step ขึ้นไปและอีกขึ้นไปอีกนิดนึง step ที่3ก็จะ
เป็นที่ชัน
ชันนิดนึง
เหรอ
บันได77ขั้นไหวไหมคะ
เอ๊ะหรือว่าเราจะถ่ายตรงนี้แล้วกลับเลยดี
ยังเดี๋ยวขอขึ้นไปดูวิวด้านบนก่อน
เดี๋ยวต้องเช็คเรตติ้งแต่ละคนหน่อยที่ลงมาเป็นยังไงบ้าง เป็นไงบ้างครับไหวไหมครับ
ไหวไหมคะ
เอ๊ะหัวเราะอย่างนี้
ไหว
ไหว
เอา
ได้อยู่ไหมครับ ได้อยู่เลยใช่ไหม
ได้อยู่ตรง
ได้พักอยู่นะพี่เลย
เกื
ได้อยู่ตรงไหน
อบแย่เหมือนกัน
โอ้ย
ตัว
ได้ครึ่งทางอย่างเนี้ย
นี่ค่ะ step ที่3แล้วทีนี้
ยังค่ะยัง
บนนั้นน่ะเหรอ
ใช่ค่ะนี่แหละขั้นสุดท้าย77ขั้น
สุดยัง
สุดแล้ว
ยัง <laughs> นี่ขึ้นไปที่สุดแล้วค่ะขึ้นไปที่สุดแล้ว
นี่แหละ เนี่ยสุดแล้ว
ห้ามหลอกนะ
ตอนนี้ยังไม่สุดนะคะตอนนี้
ไม่หลอก
ฮะ
สุด
ไม่หลอกไม่หลอก
เหรอ
ไม่หรอกของจริงของจริง
สุดท้ายแล้วค่ะ
แล้วเปลี่ยนแปลงโปรแกรมตรงนี้ทันไหม
ของจริง <laughs> ไม่ทันแล้วค่ะมาครึ่งทางแล้ว
บริษัทสงวนสิทธิ์ที่จะเปลี่ยนแปลงเดี๋ยวมันต้องแจ้งให้ทราบล่วงหน้า
เราต้องเรียกว่าไต่ค่ะเราต้องเรียกว่าไต่
เปลี่ยนแปลงไม่ได้แล้วค่ะ
เปลี่ยนยาสีฟันแล้วกัน
ไปทุกดอยคอยทุกที่
ใกล้ตา
ไกล
สโลแกน
ไกลตาไกลตี
เมื่อกี้ที่เราไปวัดพูเป็นอะไรที่สวยมากเลยนะครับ ถือว่าเป็นมรดกโลกเลย แต่ก็เดินขึ้นนี่ก็เอาเรื่องเหมือนกันนะฮะ แต่เวลาขึ้นไปแล้วผมว่าหายเหนื่อยเลย เพราะว่าบรรยากาศเนี่ยร่มรื่นมาก ถ่ายรูปไม่รู้จะออกมายังไงนะ อยากรีบกลับไปดูจังเลย วัดนี้นะครับเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่หนึ่งเลยครับที่เวลาเรามาปากเซเนี่ยควรจะต้องมา แต่ก็ต้องใช้พลังในการที่จะเดินขึ้นบันไดกว่าจะไปถึงด้านบนนี่ก็เอาเรื่องเหมือนกันนะครับ ระหว่างทางที่เราจะกลับไปที่พักเนี่ยครับก็เดี๋ยวต้องหาข้าวเย็นแล้วเพราะว่าใช้พลังเมื่อกี้หมดไปทุกก๊อกเลย ตอนที่ผ่านไปเนี่ยเห็นมีร้านอาหารอยู่ร้านหนึ่งนะครับ ก็น่านั่งมากเลยบรรยากาศเขาเนี่ยนะครับ ด้านหนึ่งก็เป็นเทือกเขาอีกด้านหนึ่งก็จะเป็นแม่น้ำโขงนะครับ เดี๋ยวผมว่าเราไปหาอะไรทานมื้อเย็นที่นี่ดีกว่านะครับ ว่าเขามีอะไรน่าทานบ้าง ชื่อร้านยังอ่านไม่ค่อยออกนะครับเพราะเขาเขียนเป็นภาษา น่าจะมะนิดานะแต่ลองเข้าไปดูดีกว่าว่ามีอะไรบ้างเดี๋ยวไปถามเขาอีกทีหนึ่งว่าชื่อนี้หรือเปล่าตรงนี้นี่ทำไมเหมือนเป็นที่พักด้วยเลยครับเป็นร้านอาหารอย่างเดียวหรือเป็นที่พัก
เป็นร้านอนาคตจะมีที่พักครับ
ครับ
ฮะตอนนี้เป็นร้านอาหารไปก่อน
ชื่อร้านอ่านว่าอะไรผมอ่านไม่ออกนะ
สวนอาหารมะนิดา
มะนินานิดา
มะนิดาครับ
มะนิดา
ครับผม
แถวนี้เขาเรียกว่าอะไรพี่ผมหลงทิศอยู่
บ้านหัวปะขอ
<laughs> เมื่อกี้พอดีไปวัดมานะครับแล้วส่วนมากที่นี่อาหารนี่จะเน้นอาหารทางด้านไหนครับ
อ๋อ อาหารลาวครับอาเน้นอาหารพื้นบ้านเป็นเมนูปลาแม่น้ำโขงครับผม
อาหารพื้นบ้าน แต่ร้านพี่จัดทันสมัย modern มากเลยนะใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ ฮะ
แล้วที่กำลังตกแต่งนี่เตรียมทำอะไรอยู่เนี่ยฮะ
อ๋อรับแขกทัวร์ไทยแล้วก็ร้านอาหารใหญ่ๆฮะ
ก็เป็นร้านอาหารเหมือนกันแหละครับ ข้างหน้านี่น่าจะเป็นร้านกาแฟใช่ไหมครับ
ใช่ครับร้านกาแฟ
แล้วที่พักมีไหม
ที่พักอนาคตอีกประมาณไม่น่าจะเกินปีฮะจะมีฮะมี
ครับ อ๋อแล้วนี่เปิดมานานเนี่ยครับพี่ดูยังใหม่ๆอยู่เลย
เพิ่งเปิดฮะเพิ่งเปิด
เพิ่งเปิดนะถือว่าผมได้เลิกมาประเดิมนะ
ได้ใช่ครับฮะ
สงสัยคงต้องให้พี่นนท์แนะนำเมนูที่สามารถจะเป็นอะไรครับวันนี้ที่ผมจะได้ทานเนี่ย
อ๋อวันนี้ได้ทานยำหัวปีครับต้นฉบับแบบสูตรแบบลาวใต้
ยำ ครับ
แล้วก็มียำยอดเสวยก็คือยำยอดฟักแม้วบ้านเราครับ
ครับ
เป็นทอดกรอบ
ครับ
แต่เป็นน้ำยำของแบบไทยๆ
ครับ
ก็คนลาวชอบ
ฮะ
ฮะ แล้วก็จะมีเมนูต้มยำหัวปลา แล้วก็ส้มตำกันส้มตำคือน้ำ
ขาดไม่ได้นะใช่ไหม
ส้มตำขาดไม่ได้เพราะว่าเราร้านเราต้มน้ำปลาร้าเองเราแซ่บแซ่บเวอร์
อันนี้ผมได้ถือว่ามาได้ทานส้มตำต้นตำรับเลยใช่ไหมฮะ
<laughs> ต้นตำรับฮะ
โอ้นี่วิวบรรยากาศข้างในน่านั่งมากเลยพี่
ครับ ใช่ฮะ
นี่ข้างในนี่ผมว่าร้านมันไม่น่าเป็นอาหารลาวเลยนะแบบดูแบบทันสมัยอย่างอาหารพวกฝรั่งเลย
ใช่ครับ
เป็นร้านอาหารที่มีบรรยากาศดีนะครับด้านหนึ่งก็ติดแม่น้ำโขงอีกด้านหนึ่งก็ติดภูเขาต่อไปคือเราคงต้องเข้าที่พักแล้วนะครับพรุ่งนี้จะเป็นวันที่เราจะต้อง adventure นิดนึงนะครับจะต้องมีการขึ้นเขาลงห้วยเดินน้ำตกนั่งรถนั่งเรือคลิปนี้ผมขอจบที่นี่ก่อนนะครับแล้วก็ติดตามดูนะครับว่าธรรมชาติของเราหลังจาก3ปีที่มีการปิดประเทศเปิดมาใหม่จะเป็นยังไง